พี่ออฟพี่ออฟตื่นเร็วถึงแล้ว แคทเร็วถ่ายแล้วถ่ายแล้วเร็ว วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเฟชชี่นะคะ สวัสดีค่ะ พี่อ๋อมแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แคทค่ะ
อย่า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 ปิดกล้อง พี่แก้วพี่แก้วข้างบนภูเขาอะครับมีอะไรอะไรสวยๆอยู่เขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ
บนนั้นก็คือเขาวังกง จังหวัดเพชรบุรีนะคะ มีสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ ก็คือเขาวังนั่นเอง บนเขาวังนั้นนะคะ ก็จะมีลิงอยู่มากมายนะคะ ไม่แน่นะคะ ในการทำกิจกรรมที่นี่ในวันนี้นะคะ เราอาจจะเจอลิงเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวลองติดตามชมนะคะ
โอ้อันนี้คือคือมีลิงอยู่ในโรงเรียนเลยเหรอมีลิงอยู่ในโรงเรียนด้วยเหรอโอ้
ไปทำกิจกรรมกัน ตอนนี้นะคะเป็นช่วงพักระหว่างทำกิจกรรมของน้องๆโรงเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาขอฟังคำคมภาษาจีนจากน้องๆโรงเรียนนี้หน่อยว่ามีอะไรกันบ้าง ไปค่ะ
เบอร์โทรเรียกเตี้ยนหัวห้าหมาแต่ถ้าอยากโทรมาหาโทรมาได้เลยนะคะรออยู่
อย่างฝนตกอะเซี่ยหยู่แต่ถ้ามีพี่อยู่อะมันก็โอนะ
กลุ่มที่หนึ่งอ่ะตี้จูถ้าเธออยากมีคู่อ่ะโทรมาหาได้นะ
รอเธอเติงเจ้าหนีแต่ถ้าคิดถึงนี่我想你นะคะ
สีเหลืองคือห่วงเซ่อถ้า love me forever ฉันก็รักเธอตลอดไป
ดูดีก็คือหาวฟัน แต่ถ้ารอนานๆ ก็อาจจะมันหอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรอะไรจะสายโอ้ และก็จบไปแล้วนะคะ ในวันนี้กับโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศเพชรบุรีเย้วู้เดี๋ยวเราจะลองมาคุยภาษาจีนกับเด็กโรงเรียนนี้กันดูนะคะ ตามมาเลยค่ะ你好
你好，
你吃饭了吗
是了。
เห็นไหมคะ ภาษาจีนง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูน้องกลุ่มถัดไปพูดภาษาจีนกันนะคะ你们是哪国人
我们是泰国人。
เห็นไหมล่ะคะ ภาษาจีนง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกน้องๆนะคะ หลังจากจบค่ายภาษาจีนของเราว่าน้องๆรู้สึกยังไงกันบ้าง วันนี้หลังจากเข้าค่ายแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกได้ความสนุกแล้วก็ได้ความเอ่อมิตรภาพระหว่างม สี่ ม ห้า ม หก ของโรงเรียนเราอะค่ะ แล้วก็ได้คำศัพท์เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ทำได้ทำกิจกรรมทำฐาน แล้วก็รู้สึกว่าฐานแต่ละฐานอะมีความสนุก
อ่าแล้วเราล่ะว่าเรารู้สึกยังไงบ้างในหลังจากที่ได้เข้าค่ายแล้ว
วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ พี่เป็นกันเองแล้วก็ enjoy แล้วก็สนุก entertain ดีมากค่ะ
อืมขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บาย